ค่ำคืนฝนพรำกลางเมืองหลวง ห้องทำงานชั้นบนสุดยังเปิดไฟสว่างชายหนุ่มเจ้าของบริษัทนั่งอยู่ลำพัง ท่ามกลางแสงสลัวและเสียงฝนโปรย เสียงเคาะประตูเบาๆ คุณคิรันคะ เอกสารสุดท้ายของวันนี้ค่ะ คุณยังไม่กลับอีกเหรอ หรือว่ากำลังรอดูว่าผมจะทำงานดึกแค่ไหน บางทีฉันอาจจะแค่อยากอยู่ในห้องนี้ต่ออีกหน่อย โดยเฉพาะเมื่อคุณยังอยู่ในห้องด้วย ชายหนุ่มลุกจากโต๊ะ เดินเข้ามาใกล้สายตาของเขาจับจ้องเธอ เต็มไปด้วยความปรารถนาอันลึกซึ้ง คุณรู้ไหม คุณแต่งตัวแบบนี้ เดินเข้ามาแบบนี้ มันอันตรายมาก ถ้างั้นฉันถอดสูทออกให้หมดเลยดีไหมคะ จะได้ลดความอันตรายลง เธอปลดกระดุมเสื้อนอกลงหนึ่งเม็ด กลิ่นน้ำหอมบนตัวเธอลอยแต่ปลายจมูกเขาคิรันยื่นมือเข้าจับข้อมือเธอเบาๆ ถ้าคุณไม่หยุดตอนนี้ ผมจะไม่รับผิดชอบผลลัพธ์นะ ใครบอกว่าฉันอยากให้คุณรับผิดชอบล่ะคะ ฉันแค่อยากให้คุณปล่อยไปตามใจ ริมฝีปากของเขาสัมผัสแก้มเธอเบาๆ มือของเขาลูบไล้แนวเอวเธอช้าๆ ลมหายใจของทั้งคู่เริ่มหนักขึ้นบรรยากาศร้อนแรงขึ้นทุกวินาที ผมเฝ้ารอสิ่งนี้ตั้งแต่คืนแรกที่คุณเดินเข้ามาในห้องของผม งั้นคืนนี้ฉันจะไม่เดินออกไปไหนอีกค่ะ เสียงหัวใจเต้นแรงดังกลบเสียงฝนเสื้อผ้าค่อยๆ หลุดจากไหล่ขาวของเธอและแสงไฟในห้องก็ค่อยๆ หรี่ลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่บอกทุกอย่าง เช้าวันใหม่ เช้าวันใหม่มาถึง แสงแดดลอดม่านเข้ามาทั้งคู่ยังคงแนบชิดกันบนโซฟาใต้ผ้าห่มผืนบาง ผมควรเลื่อนตำแหน่งคุณจากเลขาเป็นผู้หญิงของหัวใจผมดีไหม แต่คุณต้องห้ามมองใครเด็ดขาดนะคะเพราะฉันขี้หึงมาก ถ้าอย่างนั้นผมจะไม่ละสายตาจากคุณอีกเลยแม้แต่ในความฝัน เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นพร้อมกัน ไม่มีคำสัญญา ไม่มีคำว่ารักมีเพียงสัมผัสที่ยังคงอยู่ ใต้เงาไฟเมื่อคืน